Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปร่วม ในรายการหนึ่ง ใน Clubhouse นะครับ ต้องขอขอบคุณครูเฟียสด้วยนะฮะที่เชิญไปแล้วก็ร่วมกับคุณเก่งนะครับจาก Creative Talk นะก็ดีใจที่ได้พบคุณเก่งด้วยนะ เนื้อหาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะผมก็เลยอยากจะมาฝากคนฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story Podcast ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือครูเฟียสชวนคุยเรื่องการเรียนรู้ฮะ จะเรียนรู้ยังไงให้มันให้มันสำเร็จนะนะโอ้มีคนฟังเป็นพันเลยครับก็ก็ดีใจนะครับที่หลายๆคนให้ความสนใจนะ แต่ในวันนั้นเนี่ยผมก็ก็พูดหลายๆเรื่องไปแล้วก็เลยจดมานะครับระหว่างที่พูดแล้วก็มีเทคนิคหลายๆคนขึ้นมาแชร์กันด้วยนะผมก็เลยจดมาแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะ เอ่อ อย่างแรกสุดเนี่ยสำหรับผมนะ คือเวลาเราเราจะหาเทคนิคการเรียนรู้เนี่ยผมอยากให้เรา step back มาหนึ่ง step ก่อน คำถามแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจในการถามก็คือเราจะเรียนรู้ไปเพื่ออะไรฮะ มีคนถามผมบอกอ่านอ่านหนังสือยังไงให้ได้หลายเล่ม เรียนคอร์สออนไลน์ยังไงให้สำเร็จอะไรเงี้ยซึ่งดีนะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะ แต่ผมอยากที่จะย้อนกลับมาเพราะว่าถ้าเราไม่ start with why นะ มันก็เหมือนกับเราอาจจะทำตามแฟชั่นน่ะเราทำตามคนอื่นน่ะเห็นคนอื่นเขาอ่านหนังสือกันเราก็จะอ่านบ้างนะ แล้วหลายๆครั้งเนี่ยพอเราไม่มี why ของตัวเองคือไม่มีคำว่าทำไมเนี่ย มันทำไม่ได้สักพักเนี่ยมันก็มันก็ไปไม่รอดครับไปไม่รอดก็คือพยายามอ่านมา สาม สี่ รอบแล้วมันก็ไม่สำเร็จ เหมือนเหมือนคนพยายามออกไปวิ่งอะครับ ก็จะมีคนที่วิ่งแล้วชอบแล้วก็สำเร็จแล้วกับคนที่อาจจะวิ่งแล้ว ไม่เห็นชอบเลยแล้วก็เลิกไปผมว่าทั้งสองคนนี้มีความสามารถไม่ได้ต่างกันหรอกครับแต่ต่างกันตรงที่คนแรกอาจจะรู้คำว่า why มากกว่าคนที่สอง คือเขาอาจจะมีการตั้งเป้าไว้ชัดเจนว่าเขาเนี่ยอยากที่จะลดน้ำหนักเป็นกี่กิโลเพื่อที่จะแต่งงานลองลองนึกภาพนะคนลดน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันมีอีเวนต์ใหญ่ๆนะผมยกตัวอย่างเลยเถิดไปนิดนึงนะ เช่นกำลังจะแต่งงานอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะลดสำเร็จเพราะ why มันแรงมากไง คำว่าทำไมเนี่ยมันแรงมาก แต่ถ้าเกิดว่าลดไปก็เท่านั้นลดไปขำๆคนอื่นเขาลดกันก็ลดบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่สำเร็จ กลับมาที่การเรียนรู้ครับ ผมผมเปรียบเทียบเป็นเรื่องหนังสือกันแล้วกัน ก่อนที่จะมาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราจะอ่านหรือไม่อ่านเนี่ยต้องถามก่อนว่าอ่านไปทำไม คือจริงๆเขาว่าทำไมไม่จำเป็นต้องเพื่อรวยหรือว่าเพื่อความสำเร็จในชีวิตเสมอไปนะ เพื่อความสุขก็ได้นะ เพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะ อ่านนิยายเนี่ยบางทีไม่ต้องมานั่งแบบโอ้ยหาข้อคิดจากนิยายไปปรับใช้กับชีวิตอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบนั้นก็ได้นะ เราแค่สนุกกับมันเนี่ย นั้นข้อแรกของผมนะ คือ ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าเราเรียนรู้เรื่องนี้ ไปเพื่ออะไรนะ ผมตอบได้เกือบทุกอันเลยนะครับ ที่ผมเรียนรู้หนังสือทุกเล่มที่ผมอ่านเนี่ย ผมจะมีเป้าหมายชัดเจน หนังสือเล่มนี้อ่านเพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานวิจัยเรื่องนี้ เล่มนี้อ่านเพื่อที่จะเดี๋ยวจะสรุปเอาไปพูดพอดแคสต์เพราะผมคิดว่าคนฟังพอดแคสต์น่าจะได้ประโยชน์ เล่มนี้อ่านเพื่อความบันเทิง สนุกสนุก ผมมีหนังสือหลายเล่มที่ผมอ่านแล้วผมก็ไม่ได้มารีวิวนะ เพราะผมคิดว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้สนุกกับผมอะแต่ผมอ่านแล้วมันขำดี อ่านแล้วมันสนุกดี ผมก็อ่านจบแล้วก็จบไปครับ เพราะฉะนั้นเรียนคอร์สออนไลน์เหมือนกันนะ บางคอร์สเรียนเพื่อจะไปสอนที่ธรรมศาสตร์ด้วย เพราะว่าสอนเรื่องนี้มา แล้วเรื่องนี้มันมีมันมีประเด็น คอร์ส โอ เค อาร์ ผมเรียนหลายคอร์สเลย เพราะว่าผมต้องมีบรรยาย ต้องมีงานวิจัย ต้องมีอะไร ก็อยากรู้ว่าต่างประเทศอ่ะ เขาใช้ โอ เค อาร์ กันยังไง เพราะนั้นข้อแรกเลยนะ เรียนรู้ไปทำไม ผมคิดว่าสำคัญนะ ข้อสอง พอเรารู้ why แล้ว ต่อมาเราจะต้องเลือกที่จะเรียนรู้ คือเมื่อวานก็ผมก็พูดประเด็นนี้ไปนะครับในใน Clubhouse นะ ผมเล่าให้ฟังบอกว่า คือหนังสือในโลกนี้เราอ่านไม่หมดทุกเล่มหรอกครับ ไม่มีทางอ่านหมดเลยฮะ ต่อให้เป็นคนแบบนักอ่านยังไงก็ตามเนี่ย คุณอ่านได้เป็นเสี้ยวเศษเสี้ยวของหนังสือที่มีทั้งหมด นี่ไม่ได้นับความรู้ในด้านอื่นๆนะ บทความมีกี่พันล้านบทความครับในโลกนี้ใช่ไหมฮะ YouTube มีกี่ช่องไง คือคือคุณเรียนรู้ได้ไม่ทุกเรื่องไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง selective คือคุณต้องเลือกที่จะเรียนรู้ อันนี้บางคนบอกจะเลือกยังไง ผมมี criteria สามข้อเมื่อวานไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ แต่ว่าวันนี้มาขยายความให้ฟังนะ อย่างแรกนะ เลือกที่ชอบครับ อันนี้คุณเก่งจาก Creative Talk ก็ก็พูดถึงเรื่องนี้ครับ คือถ้าไม่ชอบแล้วเราจะไม่อยากเรียนนะครับ ถ้าไม่ชอบแล้วเราก็จะเรียนแบบฝืนๆนะ เพราะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราเลือกได้ในเลือกที่ชอบก่อน หนังสือเนี่ยผมอ่านที่ชอบทั้งนั้นเนี่ย บอกอาจารย์อ่านได้เยอะแยะ เพราะว่าผมชอบไง คือถ้าเกิดให้ผมไม่อ่านหนังสือแฟชั่น ผมคงอ่านไม่ได้เยอะขนาดนี้ ให้ผมไปอ่านหนังสือทำกับข้าว ผมอาจจะอ่านไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่ามันไม่ใช่หนังสือที่ผมสนใจหรือชอบนะ คอร์สออนไลน์ที่ผมเรียนกันทุกทุกคอร์สเลยผมชอบไง มันเป็น interest มันเป็นความสนใจนั้นพัฒนาในสิ่งที่เราชอบจะจะสำเร็จได้ง่ายกว่า อันที่สองเอาละ ถ้ามันไม่ใช่แค่ชอบละถ้าถ้าเป็นอะไรที่อย่างอื่นมีไหม criteria อันที่สองคือ อันที่เราเก่ง อันที่เราเก่งแปลว่าอะไรครับ คือการเรียนรู้สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะง่ายกว่าการเรียนรู้สิ่งที่เราไม่รู้เลย ผมไม่ได้บอกห้ามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ได้ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ เพราะชอบมันก็คือ criteria แรกที่ผมพูดเนี่ยก็เข้า criteria นั้น แต่บางทีบางคนบอก อุ้ยผมหาไม่เจอสิ่งที่ผมชอบอ่ะ เอางี้เอาสิ่งที่คุณเก่ง หรือบางคนไม่ชอบคำว่าเก่งก็เอาสิ่งที่คุณพอจะมีความรู้อยู่บ้างอ่ะ เพราะเวลามันต่อยอดมันต่อยอดได้ง่าย ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าให้ผมเรียนรู้เรื่อง โอ เค อาร์ ตอนนี้ ผมจะมีความสนุกมากกว่าผมไปเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เหตุผลคืออะไร เพราะผมมีความรู้เรื่อง โอ เค อาร์ อยู่ในระดับหนึ่งละ ผมสามารถเวลาคนพูดถึง โอ เค อาร์ ผมไม่ต้องมานั่งถามว่า O แปลว่าอะไร เค อาร์ แปลว่าอะไรละ ผมผมมีความรู้อยู่ระดับหนึ่งพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่อยอดได้เร็ว แต่ถ้าไปเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น ผมมาจากศูนย์เลย ภาษาญี่ปุ่นจะคำอาจจะอาจจะได้บางคำสองคำอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้แบบนั้นจะยากกว่า แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องเรียนก็เรียนไปฮะ criteria ที่สามที่ผมจะใช้ในการเลือกที่จะเรียนรู้คือ คือเรียนแล้วได้ใช้ประโยชน์ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบตั้งแต่ต้น อาจจะไม่ได้สิ่งที่เรามีความรู้เบื้องต้น หรือไม่ได้มีความเก่งในเรื่องนั้น แต่เราได้ใช้ประโยชน์เรื่องนี้แน่ๆอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าผมไปทำงานบริษัทญี่ปุ่นแล้วเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นกัน ผมชอบภาษาญี่ปุ่นไหมตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมาย ผมเก่งไหมไม่รู้เรื่องเลย แต่ผมรู้ว่าถ้าผมได้เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ผมได้ใช้ประโยชน์แน่ๆ อย่างเงี้ยผมก็จะเรียนรู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบเก่งหรือใช้ประโยชน์ข้อใดข้อหนึ่งนะ ถ้ามีเนี่ยก็สามารถสตาร์ทได้แล้ว แต่ถ้าชอบก็ไม่ชอบ เก่งก็ไม่เก่ง แล้วแถมไม่รู้จะไปรู้ทำไมไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็อย่าไปเรียนครับ ตัดออกให้หมดฮะ สิ่งที่ผมอยากกระตุ้นก็คือท่านลองทำ checklist มาครับ เวลาท่านจะเรียนคอร์สออนไลน์ ท่านจะอ่านหนังสือ ท่านชอบไหม ท่านเก่งเรื่องนี้ไหม ท่านเก่งไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสุดยอดนะ คือมีพอมีความรู้เรื่องนี้ไหม แล้วก็ใช้ประโยชน์เรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ ถ้ามันมาพร้อมกันสาม สามข้อนะ ซื้อเลยครับหนังสือออนไลน์ถ้ามันไม่แพงมากก็เรียนเลยครับนะอ่ะล่ะ อันนั้นคือเรื่องของการเลือกเป็นข้อที่สองนะ ข้อที่สามคือเลือกเหมือนกันแต่เป็นเลือกเวลาที่จะเรียนรู้ เมื่อวานเรา discuss กันเรื่องนี้พอสมควรเลยฮะ เมื่อวานก็คือเอ่อต้องเรียกว่าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เอาโทษทีครับ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ เอ่อผมพูดแบบนี้ครับ บอกว่าอาจารย์มีเทคนิคการอ่านหนังสือยังไงนะ ผม ผมก็บอกหลายๆข้อนะ แต่ข้อหนึ่งที่ ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ ผมว่าหนังสือเนี่ยมันต้องมีเวลาของมัน คือบางเออผมผม refer นิดหนึ่งฮะมีท่านหนึ่งขึ้นมาถามบอกว่าผมพยายามเอาไปอ่านที่ทำงาน แล้วมันมี distraction เยอะมาก ผมมีเวลาว่างตอนเบรก สิบ นาที ผมก็หยิบมาอ่านแต่อ่านไม่รู้เรื่อง ใช่ครับ การอ่านหนังสือแบบนั้นเนี่ยอ่านได้อ่านได้ลำบาก นะยิ่งเป็นหนังสือหนาๆหนังสือที่ต้องใช้สมาธิสูงๆเนี่ยจะไปอ่านช่วงเวลาเบรก สิบ นาทีเนี่ยอ่านได้ยาก แล้วแปลว่าผมไม่อ่านใช่ไหมช่วงเวลาเบรก ผมไปสอนหนังสือ ตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยไปสอนนักศึกษาเนี่ยช่วงเบรกประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยผมมีหนังสืออ่านนะ แต่หนังสือผมจะเลือกมาเลยครับ ถ้ามันเป็นช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยหนังสือมันจะต้องจบในบทเนี่ยแล้วบทหนึ่งสองสามหน้าอย่างเงี้ยอ่านได้ แต่ถ้าเกิดคุณเอาหนังสือแบบ twelve Rule for Life แบบอ่านแล้วมันต้องสมาธิสูงสูง Walden อะไรเงี้ยอ่านไม่รู้เรื่องหรอกครับ แล้วอ่านไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลืมด้วยนะว่าอ่านไปถึงไหนแล้วเพราะมันค้างคาอยู่อะ คราวนี้เวลาผมบอกว่าเลือกเวลาที่จะเรียนรู้เนี่ยผมยกตัวอย่างหนังสือกันแล้วกัน จริงๆ คนฟัง Nopadol's Story น่าจะเคยได้ยินผมพูดเรื่องนี้มาบ่อยเนี่ย ผมใช้เวลาหลักๆ คือช่วงเช้ากับช่วงก่อนนอน ช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบและสมองมัน fresh ที่สุดที่สุดนะ พูดแบบนี้วันก่อนก็ไปร่วม Clubhouse คือยังไม่เคย start room เองนะ แต่ว่าไปร่วมเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจารย์แต่ว่าผมหรือหนูเนี่ย fresh ตอนกลางคืนก็ได้นะครับ ตอนไหนก็ได้แต่เผอิญตอนที่ผมเป็นเนี่ยคือช่วงเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอ่านหนังสือได้เยอะในช่วงเช้า แล้วเป็นหนังสือที่ผมต้องคัดเลือกมาด้วยนะหนังสือประเภทที่ต้องใช้สมาธิสูงๆเนี่ยเอาเอาเปรียบเทียบนะครับ หนังสือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยผมต้องใช้สมาธิมากกว่าภาษาไทยแน่นอน เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาที่ผมคุ้นเคยเท่าภาษาไทย เพราะฉะนั้น ถ้าปกติต้องเลือกเนี่ยผมจะอ่านภาษาอังกฤษตอนเช้า เพราะว่ามันจะ เข้าใจได้เร็วกว่า บทความวิจัยผมจะอ่านตอนเช้า นี่คือการเลือกเวลาที่จะเรียนรู้ ชั่วโมงสมองที่ fresh ถามว่าแล้วตอนกลางคืนอาจารย์อ่านหนังสือแบบไหนก่อนนอน ถ้าไม่เป็นภาษาไทยก็เป็นหนังสือที่มันแบบ จะเรียกว่าอะไรครับผ่อนคลายอะอารมณ์แบบนั้นนะ นะอ่านแบบอวอลเดนนะผมยกตัวอย่างนะ หลายคนคงเคยฟังนะผมพูดมันพูดถึงความเงียบในธรรมชาติอะไรแบบนี้หรือถ้าเป็น how to ก็เป็น how to เบาๆอ่ะไม่ได้แบบต้องใช้ความสมองเยอะอ่ะ เลือกเวลาครับ แล้วท่านจะเรียนรู้ได้เยอะ คอร์สออนไลน์เช่นเดียวกัน หรือเรียนรู้อย่างอื่นเช่นเดียวกัน อ่านหนังสือเรียนเนี่ยอ่านตอนเช้า ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นตอนผมเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยหรือนิสิตเนี่ยผมก็อ่านตอนเช้า เพราะตอนเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่ fresh นะ ข้อที่ สี่ ครับ อ่านเสร็จแล้วบางคนบอกอ่านแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นใช่ครับ เพราะว่าอ่านเนี่ยมันแค่ input ไง ข้อนี้เราก็ discuss กันเยอะเลยครับ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราบอกว่าในในห้องนั้นก็พูดบอกว่าอ่านแล้วเนี่ยมันต้องนำไปใช้ประโยชน์ครับ มีการพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าใครเคยได้ยินนะ Pyramid of Learning อ่ะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่การฟังเลคเชอร์แล้วจบ ถ้าไปเรียนคอร์สออนไลน์แล้วฟังเลคเชอร์เฉยๆเนี่ย เราจะไม่ได้ไม่ได้อะไรมากเดี๋ยวเราก็ลืมครับ ดีที่สุดเอาดีดีดีเอาเอาดีกลางๆก่อนเรียนแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ยังไงอ่ะผมยกตัวอย่างนะ ผมเรียนคอร์สออนไลน์เรื่องไอ้แพลตฟอร์มอ่ะ ที่เขาสอนเรื่องการธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยผมก็ เรียนเสร็จมีการเขาให้ฝึกทำนะมี assignment อันนี้อันนี้เริ่มมีมีมีประโยชน์ละได้เริ่มทำแล้วผมก็ไปทำจริงๆครับผมไปทำไอ้แพลตฟอร์ม BookCoin ถามว่ามันโอ้ยมันประสบความสำเร็จมากมายแบบไม่ฮะไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับก็มากกว่าที่ผมคิดอ่ะมีคนมาลง book review ห้าหกร้อย คนนะครับเข้ามา มีหนังสือน่าจะประมาณสองร้อยกว่ารีวิวแล้วอะนะครับแต่ว่ามีคนสมัครสมาชิกน่าจะ หกเจ็ดร้อย คนนะฮะ ถ้าเอาในในพูดแล้วประชาสัมพันธ์แล้วกันถ้าใครสนใจเข้าไปนะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ โอ เค โอ ไอ เอ็น เอส ดอท คอม นะลองไปใช้ดูก็แล้วกันแต่แต่สารภาพว่าตัวเองก็ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปไปไปเขียนมากนักนะฮะ anyway อันนี้คือการได้ใช้ประโยชน์จากความรู้และความรู้ที่เราเรียนเนี่ยมันก็ยังยังติดอยู่กับเราแต่เขาบอกว่าขั้นที่ดีที่สุดคือเอาไปใช้สอนคนอื่น ข้อนี้ผมเลยเล่าให้ฟังว่าผมได้มาโดยธรรมชาติผมเป็นคนโชคดีคือผมเป็นอาจารย์ เพราะนั้นอย่าง โอ เค อาร์ เนี่ยผมไปเรียนคอร์สออนไลน์มาผมไปอ่านหนังสือทุกเล่มที่ผมอ่านออกนะไม่ว่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษมาเนี่ย นอกจากผมเอาไปใช้ประโยชน์และไปให้คำแนะนำต่างๆกับคนอื่นแล้วผมยังได้มีโอกาสไปบรรยายไปสอนเนี่ยแล้วเวลาเราจะไปบรรยายไปสอนเนี่ยเราจะเรียบเรียงความคิดของเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจได้ง่ายขั้นนี้จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้เรื่องนั้นได้ดีที่สุด หนังสือเดี๋ยวนี้ อ่านเสร็จไม่ได้อ่านเฉยๆมาสรุปเพื่อเอามาพูดพอดแคสต์ เนี่ยอย่างอย่างอย่างอะตอนนี้เลยฮะที่ผมพูดถึงเรื่องการเรียนรู้เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้จากท่านอื่นนะจากคุณเก่งจากครูเฟียสจากคนอื่นๆที่ขึ้นมาแชร์เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้นะแต่แทนที่ผมจะได้เรียนรู้อยู่คนเดียวแล้วเงียบแล้วจบมันอาจจะลืมไงผมมาเขียนสรุปเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์เนี่ยเรียบเรียงเป็นคำพูดเนี่ยเนี่ยผมผมได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นอีก เพราะผมต้องเรียบเรียงนะครับอันนี้คืออันที่สี่นะเอาความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ข้อสุดท้ายนะที่เป็นข้อแนะนำ และสุดท้ายผมจะมีมีมีทิ้งท้ายไว้นิดนึง คือเรียนรู้มันเป็นสิ่งที่ดีครับแต่อะไรที่มันมากเกินไปไม่ดีหรอกครับ คือไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้กันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยผมว่ามันเยอะไป พักบ้างครับ ในคอร์สออนไลน์อันนึงที่ผมเรียนค้างไว้นะครับคือ Learn How to Learn เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเวลาพักเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สมองเราเนี่ยจะต่อจุดที่เราเรียนรู้มา จุดเนี่ยเขาเรียกว่า dot เนี่ย dot เนี่ยมันเหมือนความรู้เป็นชิ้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 นมาจากไหนมาจากการอ่านหนังสือเรียนคอร์สออนไลน์ไปฟังคนอื่นพูดฟังพอดแคสต์เราจะได้ information มาเป็นจุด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  แต่ถ้าเกิดคุณฟังฟังฟังอย่างเดียวอ่านตะลุยแหลกอย่างเดียวแล้วจบเนี่ยคุณจะมีจุดเต็มหัวเลยแต่คุณจะไม่ค่อย ไม่รู้ว่ามันรู้ไปทำไมอ่ะแล้วเดี๋ยวจุดพวกนั้นก็จะลืมไป เขาบอกวิธีการต่อจุดคือ คุณออกไปเดินเล่น คุณออกไปออกกำลังกาย คุณออกไปวิ่ง คุณไปล้างจาน คุณไปอาบน้ำคือพักบ้างครับไอ้ช่วงพักเนี่ยไม่ใช่เป็นช่วงที่แย่นะบางคนบอกอุ้ยพักเนี่ยไม่ได้งาน จริง ๆ พักเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยสามารถเอาไอ้จุดหรือความคิดพวกนี้ ที่เราเข้าเอาเข้าไปจากการฟังการอ่านการทำอะไรเงี้ยมันจะต่อแล้วกลายเป็นเรื่องราวสังเกตไหมครับไอเดียดีๆเนี่ยบางทีเกิดมาตอนเราล้างจาน ไอเดียดีๆเกิดมาตอนเราอาบน้ำไอเดียดีๆเกิดมาตอนเราออกไปวิ่งเดินเล่นนี่คือที่ผมพูดเนี่ยคือเกิดมากับผมหมดเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยผมสรุปให้ฟังนะห้าข้อนะสำหรับผมนะเวลาจะเรียนรู้หนึ่งคือถามตัวเองว่าเรียนไปทำไม สองคือเลือกที่จะเรียนเลือกยังไงเลือกจากความชอบความเก่งแล้วก็ ประโยชน์ที่จะได้รับ อันที่สามคือเลือกเวลาที่จะเรียนรู้นะหาเวลาที่มันเหมาะสม อันที่สี่คือเอาความรู้นั้นไปทำประโยชน์ต่อ เช่นเอาไปสอนคนอื่น หรือเอาไปพัฒนาทำทำอะไรที่มัน hands-on อ่ะทำจริงๆนะด้านที่ห้าคือพักบ้างนะครับนะ ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่จะฝากไว้ในวันนี้คือสไตล์การเรียนรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ สังเกตไหมครับ บางคนเนี่ย ให้อ่านหนังสืออ่านได้ แต่ให้เรียนคอร์สออนไลน์เรียนยังไงก็ไม่จบ แต่บางคนกลับกัน เรียนคอร์สออนไลน์เรียนได้ แต่อ่านหนังสือยังไงก็ไม่ชอบ บางคนอีกแบบนึงคือไม่อ่านหนังสือไม่เรียนคอร์สออนไลน์อ่ะ เราอาจจะชอบฟังมากกว่า เราเราชอบฟังพอดแคสต์เราชอบฟัง Clubhouse อย่างเงี้ย คือสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน หาให้เจอครับว่าอะไรเนี่ย ที่เราจะเรียนรู้ได้ แล้วผมต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้เนี่ย สื่อสื่อนึงโทษทีครับความรู้ชุดหนึ่งเนี่ยมันมีเกือบให้เราเกือบทุกที่เลยนะ หนังสือยกตัวอย่าง ถ้าใครไม่ชอบเป็นคนอ่านเนี่ย รุนไปซื้อหนังสือมาฟังก็ได้นะ ถ้าเป็นคนพวกพวกเรียนรู้จากการฟังเนี่ย มันมีนะนะถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยมีเลยนะ ส่วนใหญ่จะมีก็แล้วกันบอกแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราลองเลือกสไตล์ของเราดูนะครับ สไตล์การเรียนรู้เนี่ยมันมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มแรกคือ ใช้ visual อะ visual learning คือมองอ่านอย่างเงี้ยอ่านดูคลิปอย่างเงี้ยคือการใช้การมองนะ สไตล์ที่สองคือใช้การฟัง Clubhouse ที่มันดังมาได้เนี่ยเพราะว่าคนชอบเรียนรู้ผ่านการฟัง การฟังเนี่ยได้เปรียบการมองนิดนึง ตรงที่มันมันมันทำอย่างอื่นไปด้วยได้ ถึงแม้ว่าสมาธิมันอาจจะไม่ดีๆเท่านะแต่ว่าเราวิ่งเราก็ฟังได้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราวิ่งเราต้องมาอ่านหนังสือไปด้วยวิ่งไปด้วยมันคงลำบากถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังก็จะได้เปรียบในมุมนี้นะครับแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะติดขัดเช่นการอธิบายกราฟเนี้ยผ่านการฟังเนี่ยมันมันสู้การมองไม่ได้นะ อันสุดท้ายคือการทำ คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือไม่ค่อยชอบฟังพอดแคสต์แต่ชอบฝึกปฏิบัติแล้วเรียนรู้จากการปฏิบัติที่บอก learning by doing นะฮะ ก็ไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับ ส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ยตอนหลังๆผมเอียงมาทาง ฟังพอๆกับการอ่านนะครับ การทำก็มีบ้างก็มีบ้างนะครับ ผสมผสานกันไปครับ สื่อบางสื่อคุณอาจจะเหมาะที่จะฟัง บางสื่ออาจจะเหมาะที่จะอ่าน บางสื่ออาจจะเหมาะที่จะทำก็ก็ว่ากันไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ เห็นเป็นประโยชน์แล้วก็มีคนฟังเป็นพันเลยนะก็ก็ดีใจสำหรับห้องอื่นเขามีเป็นเป็นหลายพันก็ก็เข้าใจครับ คือเราไม่ได้เปรียบเทียบอยู่แล้ว แต่ว่า แค่เซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกดีใจว่ามีคนสนใจอยากจะเรียนรู้เยอะนะครับ เด็กๆก็เข้ามาฟังเยอะนะก็ ก็เขาก็อยู่ในวัยการเรียนรู้จริงๆการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่เฉพาะในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนนะ อายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เกษียณแล้ว เดี๋ยวนี้เรียนรู้กันได้หมดนะ ก็โอเคนะครับ เอามาฝากนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.